ผมพามาดูที่ Twitter นิดนึง ตอนนี้ Twitter นะก็ไปดูที่คุณ Michael Saylor Michael Saylor เนี่ยออกมาไม่ค่อยกาวเลยนะฮะ บอกว่า Bitcoin เนี่ยจะไม่ใช่ไปที่ 1 ล้านเหรียญนะ จะไปที่ 10 ล้านเหรียญ <laughs> จะกาวไปไหนนะ จะไปที่ระดับ 10 ล้านเหรียญเลยนะสำหรับ BTC นะ อันนี้ก็เพิ่มความกาวเข้าไปอีกนะ ว่า Cathie Wood 1 ล้านก็ว่าเยอะแล้วนะ อันนี้เจ้าพ่อตัวพ่อเพิ่มอีก 10 เท่านะ 10 ล้านเหรียญ เดี๋ยวจะมีคนกาว100 ล้านเหรียญไหมฮะ ก็ไปอ่ะ แต่ว่าเราจะทันเห็นไหมนะ อายุของเราเนี่ย หรือมันอาจจะทันเห็นจริงๆนะ เพราะมันขึ้นเร็วมากอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็กาวเวอร์ๆเลยนะฮะ ถ้าไป 10 ล้านเหรียญผมว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่ในนี้น่าจะเป็นสุลต่านกันหมดแล้วนะ เพราะว่าถ้ามีติด BTC สักหน่อยหนึ่งมันก็ควรจะต้อง หรือมีเอาคอยตัวอื่นมันคงต้องขึ้นกระฉูดนะ ถ้าเอาคอยของคุณยังอยู่ถึงตอนนั้นนะ <coughs> นะ มาเพิ่มความกาวต่อไปอีกนะ <laughs> Michael Saylor กาวต่อ ดร.บิ๊กกาวเพิ่ม <laughs> ต่อนะฮะ พอพูดถึง Bitcoin เราก็ไปดูเรื่อง adoption ใน Ordinal นะฮะ Ordinal Punk นะ ที่เราคุยกันแล้วว่ามีโปรเจกต์ NFT ที่สร้างบน Bitcoin ด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็พุ่งกระฉูดแตกนะที่ 100K floor price เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถามผมว่าไอ้นี่สูงไหมยังนะ ผมตอบว่ามันก็สูงอะแต่ว่ายังนะสำหรับผมว่ามันอาจจะไปได้อีก เพราะว่ามันถ้าเทียบกับฝั่ง CryptoPunk อะของไอ้ตัว Ethereum อะไอ้นี่มันยังเด็กๆนะ มันควรจะไปได้อีกนะ เพราะคนก็ต้องเอาไปเทียบเคียงกับฝั่ง CryptoPunk ของ Ethereum นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ordinal Punk น่าสนใจนะ จะกระฉูดได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่า พูดงี้ไม่ใช่ไปเป็นคำแนะนำการลงทุนนะ ก็พิจารณากันเองนะครับ แต่สำหรับผมถ้าเทียบเคียงกันตรงนั้นเนี่ยก็ยังถือว่ายังต่ำอยู่นะฮะ ยังไปได้อีก ประมาณนั้นละกัน โอเค พาทุกท่านมาดูที่ฮ่องกงนิดหน่อยนะ ก็เป็นรายงานจากบูมเบิร์กนะฮะ ฮ่องกงเนี่ยมีแผนที่จะให้ Retail Sector เนี่ยเทรดคริปโตกันเรียบร้อยแล้ว like Bitcoin นะฮะ ก็คือตั้งใจแล้วนะ ฮ่องกงเนี่ยตั้งใจจะทำตัวเองเป็น hub ของคริปโต คุณดูป้ายโฆษณาที่ฮ่องกงเห็นไหม ก็จะมี Bitcoin Ethereum Tether BNB อะไรเงี้ย ก็ XRP ด้วยนะ คุณก็เทรดได้เลยนะ ก็จะมีรายงานคู่เหรียญแบบเนี้ย แล้วคุณก็เทรดเลย คุณก็เข้าไปเทรดกับตรงนั้นเลยนะ แต่ราคาที่ผมเห็นเนี่ย อันนี้จะเป็น US ดอลลาร์อยู่นะ USDT ไม่ใช่ US ฮ่องกง ไม่ใช่ดอลลาร์ฮ่องกงนั่นเองนะฮะ ก็อันนี้ก็ดูกันต่อไปครับว่าการผลักดัน regulator ครั้งนี้นะครับของฮ่องกงเนี่ยจะกลายเป็น hub ได้จริงๆหรือเปล่านะฮะ City push ahead toward the goal become a crypto hub นะฮะต้องการจะเป็น crypto hub แบบจริงๆจังๆเลยนะ ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่างฝั่งฮ่องกงกับฝั่ง สิงคโปร์ดู drop ไปฮ่องกงหลังๆดู hype กว่านะครับ บ้านเราก็ไม่ได้แข่งด้านนี้ บ้านเราไปแข่งทางด้าน Utility Token พร้อมใช้นะไปในทิศทางนั้นแทนนะเราต้องการจะทำพวกไอ้ promotion code อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เน้นเรื่องการลงทุนนั่นเอง นะ